วันนี้เดี๋ยวดนจะพามาดูคอกวัวของผมนะครับที่ทำเสร็จแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับผมเคยบอกทุกคนว่าเดี๋ยวถ้าเกิดคอกวัวเสร็จเนี่ยจะพาทุกคนมาดูของผมว่าผมทำยังไงนะครับ โดยคลิปก่อนนะครับยังไม่ได้เทซีเมนต์นะครับแล้วก็วัวก็ยังไม่ได้มาอยู่จริงๆนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเสร็จสมบูรณ์แล้วเดี๋ยวพาทุกคนไปดูกันเลยครับ แล้วก็นี่คือคอกวัวของผมนะครับที่เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ บอกก่อนนะครับคอกวัวผมเนี่ย กว้างนะครับกว้างเนี่ยประมาณ 4 เมตรนะครับ ส่วนยาวนั้นนะครับมีทั้งหมด 3 ช่วง ช่วงละ 5 เมตร รวมกันเป็น 15 เมตรครับทุกคนครับ แต่เวลาผมเอามาทำคอกวัวนั้นนะครับ ผมใช้แค่2ช่วงนะครับ ก็คือประมาณ 10 เมตรคูณ 4 เมตรนั่นเองนะครับ โดยวัวของผมตอนนี้นะครับก็มีประมาณ 8-9 ตัวนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับพื้นที่นะครับพื้นที่4 กว้าง 4 แล้วก็ยาว 10เนี่ยเพียงพอมากนะครับ แต่เดิมทีนะครับทุกคนบริเวณคอกผมจะใช้เหล็กกั้นรั้วไม่ให้วัวออกมานะครับ เป็นพื้นที่ของวัว แต่ตอนนี้นะครับปรับเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับให้ใช้เป็นไม้ไผ่แทน เพราะว่าราคาถูกกว่า ตอนที่ผมทำคอกนะครับ ตอนนั้นเนี่ยวัสดุก่อสร้างขึ้นทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกเหล็กนะครับเมทัลชีตนะครับ พวกซีเมนต์อะไรพวกนี้ขึ้นหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นตอนที่ทำตอนนั้นก็ค่อนข้างเครียดเหมือนกันนะครับ แล้วก็เราก็เลยปรับนะครับจากใช้เหล็กมาเป็นใช้ไม้ไผ่แทน แต่นะครับผลของการใช้ไม้ไผ่ผมว่าก็คงจะไม่ต่างจากเหล็กมากเท่าไหร่ แต่แค่ อายุการใช้งานมันอาจจะน้อยกว่าเหล็กนะครับแค่นั้นเอง แต่ผมว่ามันก็ไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วง เพราะมันอยู่ในที่ร่ม เพราะฉะนั้นแล้วใช้ไม้ไผ่ก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็บริเวณส่วนด้านหน้านะครับของคอกเนี่ยผมจะเอาไว้นะครับสำหรับตากขี้วัวหรือว่ามูลวัวนะครับ เพราะว่าขี้วัวหรือมูลวัวเนี่ยเวลาถ้าเกิดเราปล่อยให้มันทับถมเนี่ยแน่นอนครับว่ามีกลิ่น แต่ตอนนี้นะครับเราเอามาตากกระจายให้แห้งเนี่ยไม่มีกลิ่นแน่นอน เดี๋ยวเราไปดูกันทีละส่วนเลย นี่ก็จะอยู่ในส่วนที่วัวอยู่แล้วนะครับก็คือ 2 ช่วงนะครับ ช่วงนี้นะก็คือ 5 เมตรนะครับ แล้วก็ช่วงหลังก็คือ 5 เมตรนะครับ กว้าง 4 เหมือนกัน รวมกันทั้งหมด 10 เมตรนะครับ โดยนะครับแม่วัวอยู่เห็นไหมครับไม่อึดอัดเลย แล้วก็ผมก็ใช้เป็นไม้ไผ่อย่างที่บอกนะครับ เพราะว่าไม้ไผ่นั้นหาได้ง่ายในพื้นที่ไม่ต้องนะครับไปลงทุนอะไรเพิ่มเติมนะครับ ใช้ไม้ไผ่มาผูกเอาเองนะครับ ถ้าใช้เหล็กเนี่ยโอ้โหราคาน่าจะพุ่งมากนะครับ เพราะฉะนั้นผมเลยปรับเป็นใช้ไม้ไผ่หมดเลยนะครับ อันนี้คือคอกนะครับ แล้วก็บริเวณพื้นนะครับ เราใช้ซีเมนต์ราดนะครับ พอราดซีเมนต์ปั๊บนะครับ เราก็สามารถที่จะแยกขี้วัวกับดินออกได้เลยนะครับ พอวัวนะครับขี้เสร็จนะครับ หรือว่าถ่ายเสร็จเนี่ยผมก็จะเอามาตากส่วนด้านหน้านะครับ แล้วก็บริเวณด้านหน้าตรงนี้แหละครับที่ภาพที่ผมอยากเห็นอยู่ตั้งนานแล้วนะครับ เพราะว่าในสิ่งที่ เกิดขึ้นนะครับคือการทำคอกวัวเนี่ยสาเหตุมาจากอยากทำปุ๋ยครับ แต่ว่าสิ่งสำคัญที่เอามาทำปุ๋ยได้นั่นก็คือมูลวัวหรือว่ามูลสัตว์นะครับ ซึ่งผมเลี้ยงวัวอยู่แล้วนะครับ การที่ผมทำคอกมาเนี่ยก็คือเราจะได้ผลประโยชน์ต่อไปก็คือขี้วัวนะครับหรือว่ามูลวัวนะครับ โดยมูลวัวตรงนี้นะครับเราก็เอามาจากคอกนะครับพ่อผมเนี่ยตอนวัวออกจากคอกปั๊บเขาก็เคลียร์คอกนะครับเอาขี้มาไว้ตรงนี้ แล้วหลังจากนั้นนะครับแม่ผมก็จะกระจายกระจายขี้นี้นะครับให้เรียบร้อย ผมก็จะเอา ขี้นะครับที่มันแห้งแล้วเนี่ยนะครับเอาไปทำปุ๋ยหมักได้ต่อนะครับ นี่คือผลพลอยได้นะครับจากการเลี้ยงสัตว์นะครับ ซึ่งพอเอาดีๆแล้วนะครับ แต่ก่อนเนี่ยเราไม่มีคอกนะครับ เราไม่เคยได้ขี้เลย หรือถ้าเกิดได้ก็ได้เป็นจำนวนน้อยนะครับ แต่พอทำคอกมานะครับ เห็นได้ชัดเจนเลยว่าเราได้ขี้ทุกก้อนนะครับทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ มูลค่าจากขี้เนี่ยผมว่าถ้าเอามาแปรสภาพนะครับเป็นปุ๋ย หรือว่าแปรสภาพเป็น มูลวัวแห้ง หรือว่าขี้วัวแห้งเนี่ยโอ้โหรายได้นะผมว่ามันเกิดขึ้นนะครับในส่วนนี้ แล้วก็เดี๋ยวให้ดูโรงตากนะครับ โรงตากเนี่ยตรงนี้เนี่ยอย่างที่บอกเลยกว้าง 4 ยาว5นะครับ กว้าง 4 ยาว 5 แต่ว่านะครับพื้นที่ตากก็ไม่เพียงพอนะครับ เพราะว่ามูลวัวประมาณ 7-8 ตัวเนี่ยนะครับมันวันหนึ่งเนี่ยมันก็เยอะนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับผมก็พยายามกระจัดกระจายนะครับ เพื่อจะเอาไปทำปุ๋ยบ้างล่ะ เพื่อจะขายขี้วัวแห้งบ้างล่ะนะครับ เดี๋ยวให้ดูบริเวณขี้วัวแห้งของผมนะครับ ไม่มีดินผสมเลยก็คือขี้ล้วนๆ บอกได้เลยว่าขี้ของดลเข้าสวนนี่คือขี้ล้วนๆจริงๆ เพราะไม่มีอะไรปนเลย นะครับวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูคลิปผมมาจนจบนะครับ แล้วก็คลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมจะมาเล่าในเรื่องของค่าใช้จ่ายในการทำคอกวัวคอกนี้นะครับว่าค่าใช้จ่ายตอนนั้นที่ผมทำนั้นเท่าไหร่นะครับแล้วพอลองมาประเมินดูแล้วคุ้มหรือไม่คุ้มในการทำคอกวัวครั้งนี้นะครับคลิปหน้าเดี๋ยวเราเจอกันสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ